ต่อไปเรามาใส่นี่นะครับผมใส่ บันไดจักรยานนะครับผม เขาจะเขียน L เขียน R นะครับผมอันนี้ตัว L อยู่ฝั่งนู้น เขียน R อยู่ฝั่งนี้ เราก็ลองหมุนดูใช้ได้นะครับผมก็หมุนนะครับผมทางขวาก็หมุนขวาเข้านะครับผม ทางซ้ายก็หมุนซ้ายเข้า ค่อยๆหมุนนะครับผมเกลียวหวานนะครับผม ใช้เบอร์อะไรกันเบอร์15ป่ะ15หรือ16ลอง15ก่อน15นะครับผม อย่าฝืนนะครับผมถ้ามันไม่เข้าอย่าฝืนนะครับผมเอามาตั้งหลักใหม่นะครับผมถอดมาตั้งหลักใหม่แต่นี้มันขันเข้านะครับผม ขันแน่นเลยนะครับผม ขันแน่นเลยประมาณนี้นะครับครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเดี๋ยวนี้เราจะมาเติมน้ำมันเบรกจักรยานกันนะครับผมมีอาการเบรกลึกนะครับผมก็คือขาดน้ำมันนะครับผมเราก็ต้องมีชุดเติมนะครับผมชุดเติมน้ำมันแบบนี้นะครับผม แล้วก็ มีประแจนะครับผมประแจไข แล้วก็ มี น้ำมันเติมนะครับผมน้ำมันเติมนี่ก็แล้วแต่ว่าใครจะใช้แบบไหนนะครับผมก็เขียนตรงฝากระปุกก็เขียนว่าใช้ .4 ผมก็ใช้ .4 นะครับผมที่เขาเขียน .4 เราก็ ตั้งเบรกจักรยานให้ตรงนะครับผมเพราะว่าเวลาเติมน้ำมันมันจะได้ไม่หกเราก็ใช้ประแจเติมนะครับผม แจเติมประแจนี่รู้สึกว่าจะใช้เบอร์ ขันรูนี้นะครับผมรูใหญ่เนี่ยน่าจะเป็นเบอร์8หรือเปล่า ผมก็เดาๆนะครับผม ดูก่อน ไม่เบอร์8ก็เบอร์10เบอร์8นะครับผม ขันออก ขันซ้ายนะครับหมุนออกมันจะมีลูกยางอยู่นะครับผมระวังลูกยางหายนะครับผมหายไม่ได้เลยนะครับผม ค่อยๆขันออกนะครับผม จะมีลูกยางเล็กๆอยู่ ลูกยางเล็กๆลูกยางเราไม่ต้องถอดก็ได้นะครับผมเอาวางไว้นั่นแหละ แล้วก็ นี่นะครับผมเขาถอดน้อนออกมา เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผม ผมหาหัวจุกก่อน เจอหัวจุกอะอุปกรณ์นี่เก็บไว้ดีๆนะครับผม ถ้าแยกกันจะหายนะครับผม เก็บไว้ในกล่องรวมชุดอะไรเงี้ยก็มีกล่องให้ก็ รวมชุดมันไว้ หัวจุกเขาจะให้มา2อันนะครับผม เราก็ลองดูมันใส่อันไหนได้ อันเล็กอันใหญ่นะครับผม คาดว่าอันเล็กนะครับผม หมุนอันเล็กเข้าไปนะครับผม อันเล็กเข้าไป แล้วก็ มันจะมีไม้จิ้มกลวยยางอันนึงอยู่ไหนเนาะ แล้วก็เสียบอันนี้เข้าไปนะครับผม เสียบอันนี้เข้าไปข้างบน แล้วก็ใส่น้ำมันเลยนะครับผม น้ำมันก็ใส่ท่วมสักเซนหนึ่งก็ได้นะครับผม โอ้เยอะไป ที่การไล่น้ำมันก็ง่ายมากนะครับผม ปั๊มไปเรื่อยๆนะครับผม ปั๊มจนมันแน่นนะครับผม ใส่น้ำมันเยอะไป ปั๊ม 4-5 ทีก็แน่นแล้วเนี่ย แต่ละปั๊มประมาณสัก200 ครั้งนะครับผม ปั๊มแล้วก็เขย่าสายดีดสายนะครับผม อันนี้เป็นเบรกหลัง ไล่น้ำมันไล่อากาศออกมานะครับผม ปั๊มไปเรื่อยๆยุบอีกแล้ว แสดงน้ำมันเข้าแล้วนะครับผม ไล่น้ำมันไปเรื่อยๆ อันนี้ผมทำแบบไม่ต้องถ่ายนะครับผม เพราะว่ามันเป็นน้ำมันใหม่อยู่นะครับผม ไม่ต้องถ่ายน้ำมันเก่าออก ปั๊มก็เมื่อยเหมือนกันนะครับผม ผมปั๊มให้ดูแป๊บหนึ่งก็ได้ละ เพราะว่ามันก็มีแค่นี้แหละ 4 นาทีแล้ว เดี๋ยว5 นาทีก็พอ ปั๊มไปเรื่อยๆนะครับผม มันจะเมื่อยมือหน่อยนะครับผม เขย่าสายเขย่าสาย อันนี้เป็นเบรกน้ำมันนะครับผม เบรกน้ำมันก็มีข้อดีคือมันเบรกง่ายกว่า เบรกมือนะครับผม การบำรุงรักษาก็ ง่ายพอๆกับเบรกสายนะครับผม ปั๊มไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ยังไม่เข้าเท่าไหร่นะครับผม เพราะมันยังกดลึกอยู่ ปั๊มไปเรื่อยๆ มันจะมีน้ำมันเก่าไหลออกมานะครับผม น้ำมันจะเป็นสีคล้ำ ปั๊มไปเรื่อยๆนะครับผม บีบแรงๆนะครับผม บีบให้มันเข้าไป ประมาณนี้แหละบีบไปเรื่อยๆแล้วก็ถ้ามันตึงหรือว่าเราพอใจเนี่ยมันยังไม่ตึงนะครับผมมันยังขนาดนี้อยู่ แต่ขนาดนี้ก็ใช้ได้แล้วแหละ แต่อยากได้อีกหน่อยนึง ก็ บีบไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วมันก็เต็ม ถ้ามันมีอากาศมันจะมีอาการที่เขาเรียกว่าเบรกวูบนะครับผมคือเบรกเข้าไปแล้วเบรกมันเข้าไปลึกนะครับผม มันจะยากกว่าเบรกสายตอนปั๊มเบรกเนี่ย ตั้งตรงๆ ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวก็เราก็ถอดออกแล้วก็ปิดน็อตให้เหมือนเดิมผมเอาน็อตวางไว้ โอเคครับแขกครับสวัสดีครับ